สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม ครับผมมาหาที่บ่าวที่บ้านหาอยู่หากิน หาแนวกินแรงกันครับผม ตึกแห หาปลาปิ้งปลาต้มนะครับ ตึกเอาครับบ่ลงงมดอก ว่าแต่ตึกกับ ได้บาทละ7-8ตัวอยู่ครับ พูดนะขาวขาวเต็มแหเลยตัวนี้โอ้ แหทีครับผม ครับกับ ทีมงานผู้เก่าโอ้ เดี๋ยวด้วยครับเด้อผมเป็นตากล้องอยู่ แม่นยังดอกผม ปลดปลาเมื่อกี้นี่ ปลากระแย่งตอดมือแล้ว ขนาดมีแต่ <laughs> เดือยซื้อได้นี่
นั่งนี่
ตึก เนี่ย 3-4 บาท ได้หลายเด้นั่น
โอ้ ปลาแนวเดียวจะงุ้ม
โอ้ปลาได้ครับนี่ ยับยับอยู่ มันห่มเนาะมันเลยขึ้นมาเล่นครับผม เนี่ยตักไปดิ ไล่
ไปเลยปลาแนวเดียวงู
เดี๋ยวแม่เดี๋ยว
โอ้ ปลากระแยงตอดมืออาจบ่มีเอ็น มีเขียวอาจมาถึงละ การดีว่ะปลากระแยงครับผม
โอเคกันนะ ทำละกลางอีกครับนี่ก็ได้ มันย้อนนี่บน
โอ้ ไม่หักเด้นี่ตอดมือเขาเลยเด้นี่ นี่ยังดอกย่ำกินครับ บ่าวอาบไหลครับผม มากัดทางไว้ นี่นะป่า
โอ้ย
เอาขึ้นลมกลับไป งับเลยเจ้าทางพุ่น ไล่ไปเลย
เอาแน่
อย่าเด้ บ่ลงมาเป็นไรจน โอ้ ปากเงี้ยง
นอน เอาหรือเปล่า
โอ้ยบอกเขากันนะ สันเห
มันสั่นในโลกมันตัว
หมดแล้วบ่
นี่ก็นี่บาดไป ไปหมดนี่ยัง
เดี๋ยวรอนี่ละ
ไปทำอุ้ย
นี่ครับ
นี่โอ้นั่น
ปลากระแยงรายการด้วยได้ต้ม
คนเห็นบอลหมุนมามันนั่น
มือสมังไปแล้วครับผม นี่ครับผมผลงานรวม งานสนอดปัก นี่ครับปลากระแยงครับผม นี่ครับที่ต้มสองแผลแล้วครับปวดป่า โอ้เห็ดหยังเนาะครับทางนี้ โอ้ โอ้ นี่ครับ
แกะโจทย์เด้อค่ะเด้อปอกโจทย์ค่ะ
นี่ครับ โจทย์ครับผม
บ้านๆค่ะ
โอ้ย
บ้าน
นี่แหละเมนูแซ่บ อาหารตามฤดูครับผม
เฮ้ยไว้พาไปรอดเขาอยู่ได้ได้บ่ได้ เฮ้ยมองเขารอไปเขาจะรอไป หมากับแมวรอดไปเนาะ
แม่เป็นงูที่เขาได้บ่ได้ บดาละจะเบื่อจะเก็บ
หกเก็บเข่นไหมล่ะ ที่อยู่นี่ นี่พออย่างคนคงลง ฮะ ว้ายกูเอ้ย ปลายมีดกูน่ะงัด นี่แต่ใครดอกยังไงเนาะ
เลี้ยวเข้าไปเห็นบังเกิงนี่ดิ
โอ้ยที่หาดอกก็ดอกยังไงเนาะ
ตัวเก็ดออกนะครับ
ผมเล่นแล้ว
มันตัวก้อยตัวใหญ่นี่มันตัวน้อยตัว
อ้น
เกียร์บ่ใส่เกียร์ใส่เกียร์ใส่
พอดีก้อยครับผม
ปลายมีดควายงัดเล่นแล้วครับ ปลดลง
อันว่าไปเอาอันชุบมันเครื่องปรุงหอยอยู่ต้นนั่นไปเพื่อไปเอาเนี่ย
ลวดผูกไว้ ยัง
ขี่รถไปเอาเนี่ย
ยัง
พวก เครื่องปรุงหอยพร้อมไว้อยู่หั่น
น้ำเยอะหน่อยหน่อยหน่อยเขา
โลละ100
โอ้เดี๋ยวครับ
ได้เกือบ200แม่นอยู่นะ
นี่ครับ แปดสภาพเรียบร้อยครับผม <laughs> นี่ครับ
โจด
อันนี้200ก็บ่ขายครับผมเพราะว่าจะได้แกงกินเอง
ต้องแล้วครับ
เออ เออ โอ้ยกับสุดเท่านั้นแล้วฝีมือเนาะ
ฝีมือเชฟไทยเนาะโอเชฟใส่
เซฟใส่คนเดิมเลยครับ ต้ม
โอ้เนี่ยสิได้ก้อยไปซิ่วความเลยไทย
โอ้สูตรเซฟคือหอมห่วยๆเนาะบัดที่นี่ครับต้มส้มปลากระแยงครับผม ในการเดี๋ยวผมสิฟัก ผมเป็น
โอ้
ฟักก้อยก่อน
ฟักปลานี่บ่
โอ้หัวป่ายังเด้ มกบ่เซฟ คุณเด็กคอย
ปลาหัวปลาซิวหน่อย
ครับผม คั่วออก
ที่มึง
ขาวสะอาด
ตัวเป็นตะสมเลยอยู่นี่
แต่ว่าเนี่ย
โอ้แซ่บแล้วพอดีแล้ว
อืม
โอ้เอาจะนั่งบ่
เออเอา
เอาเทใส่นี่ทำเทใส่เหนียว
แบบ
โย
มันน่าจะเอาหม้อ แกงจูด เอาหม้อมีหน่อยเดียว อันนี้หน่อยหน่อยข่อยสำหรับข่อยผู้เดียวเนาะ มีหน่วยนี่แหละใหญ่กว่าหมู่ มาเทียน เป็นยังเป็นสั้น ฮอดแท้ ยังข่อยมันสิฮ้อนถามเมียไทยนะทุกข่อยบ่ได้นอนข้างนอกเด้อ
เว้ย
ว้ายข้างนอกฮ้อนในเฮียนข่อยเย็นแท้
ข้างนอกแห้งอ่อนตัวข้างในถามบวนเลย
ถามเมียไทยมันเป็นหยังไง เอาอยู่ไสล่ะสูต้มมึง ว่าใส่ยังว่าจะใส่ก้อยปลาไหม
ว่าเสียวใส่
รู้อยู่ มันบ่เบิดดอกใส่กันดิ
อันนี้ว่าจะส่งมาคุณหมอแหกแต่กระปูน
ของเสียเพิ่นตัว
โอ้ของผม <laughs> ว่าจะไปกินอยู่พุ้น
ของเพิ่นสิไปไทยไหมเพิ่น
เลยว่าเฮ็ดกินในบ้าน
โอ้ยหัวปลาก็ถิ่มโลดหัวปลาน้อยๆน่ะ
โอ้ยหมก
มันก็แง่ตัวหัวปลาสู้หน่อย
หมกใส่ไฟอีตูลงไปในการได้เลยครับ
แม่นอยู่หรอมันบ่มีไผ
มันก็แทนที่สิให้เขาเจ้าอันเทปูนลงให้จักถุงหนึง หัวหันว่าสิล้างถ้วยก็ได้
อืม
มันสำบายกว่าไป
เบิ่งสวนครัวข่อยนี่ บักแตงเขามาใส่อันขนมมื้อนั้นเกิดเป็นเต็มเฮียนนึงพุ่น
อืม
จังน้อยผมก็ได้กินตำบักเตียง เอ็ดมาอื้อหมักแตงแล้ว เอานี่มีดอันนี้บ่เข้าบ่ครับ
ได้การแล้ว มาฟักมดก็ได้
เอา อิหยัง
นี่เขาเฮ็ดสโลป
เอาเขาก็สลบลงสิ
สโลปอยู่สโลปบ่คัก สโลปหน่อยโพด
นี่ครับ
ไปกินแล้วลงไปว่างั้น
เดี๋ยวผมเป็น ฟักให้เดี๋ยวเซฟเพิ่นจะก้อยเอง
เฮ้ยลงทางนี่
ตลาดตลาด
ครับผม
ตลาดไม่ใช่ตลาด
ดูอาบน้ำดู ไปตายอีกที
โอ้ย
อากาศร้อนเนาะ
เพิ่งว่ากันยุ่งยาก เพิ่งว่ากันยุ่งยาก
โอ้ยบ้าน ที่นี่หนู น้องกูเลย
นี่ครับ
เดี๋ยวเสียเขา
ย่างกับแกล้มครับผม ปลากับแกล้ม
ในเวลาเรารู้แล้วคุณเจ็บแล้วมั้งครับ ไปเข้า
กิน โอ้ บ่เห็นต้น กินเป็นตัวเลย นั่นไข่ทุกตัวครับช่วง สามเซฟไปเป็นอย่างก็
ครับ
ไข่ถาฝนบ่
แม่นแล้วครับ
ป่าจิ
สวัสดีครับ
โอ้เดี๋ยว
สวัสดีครับ
เฮ้ยน่ารักจังเลยนี่นะครับผม สุดยอด กับแกมไปเลยครับผม
เราอยากไป
โอ้นี่ครับ
จังไดนี่
โอ้ได้แกะใส่อีหลอกพร้อมโอ้โหสุดยอดเลยครับผม เซฟเพิ่นบ่ได้แม่คุจีมาบ่เซฟ <laughs> ภาษาก็รอฐาน <laughs> รอฐานคำก่อน <laughs> แม่คุจี
รอถามนังกุจีเพิ่นสิได้กินหั่น เดี๋ยวใช้เจ้าคือบ่เอาตีนเฮ็ดใส่ข่อย
แย่ป่านนั่น
โอ้ยมันแสบมันไหม
โอ้ยไปหาเห็ด
มันเหนียวไหม
อึดอยากมัน
นี่ครับ
บ่เคยกินหลายสิบปี
มาเว้า
กว่าๆสอง
อีสานบ้านเฮาได้อยู่ได้กินอีสานนี่นะครับผม
ตำสิกินตีนเห็ดเนาะ บ่ซื้อจักเที่ยดอกเอาแต่ซื้อทั้งหมดแดง
แม่นเรียก สื่อภาษากับ หน่อไม้เล็กครับผม <laughs> หน่อโจด <laughs> ผู้ใดว่าสิว่าบ่รู้ว่าหน่อโจดคืออีหยังนะครับคือหน่อไม้ล่ะแต่ว่ามันเป็นก่อเล็กๆครับผม
เขากับแกงไก่บ่ยายไทยนี่
นี่แหละครับแกงใส่อีหลอกอีไล่ครับผม
โคตรห่อนแม่มึงละ
ยองใส่ดำใบยะนางเข้มข้นครับผม มันต้องโยดนิดนึง
โอ้ตลาด
<laughs> ให้มันเคลื่อนนิดหน่อยนี่ครับห้างมดแดงอยู่ในถุงครับผม มันต้องเบิ้ลขึ้นจักหน่อยเบิ้ลแห้งๆรถ
มึงกี่ขั้นทำไก่แล้วเนี่ย
โอ้
ใบอิหยังวะ
โอ้ใบ
ใบสมพลอย
ยังก็ขึ้น ครับ สูตรบ้านเฮา โอ้เมียเป่งกับมีตัวนี้ ใบเฮ็ดกินสมอยู่ได้ว่าจะเอาแต่ แม่บดแดงมากินสมแม่เฮ็ดแจ่วขึ้นซะล่ะเฮ็ดเมียงคุยกับ หมดแม่บดแดงครับผม
ตามให้ท้องเข็มอายหอก
โอ้สายลุยมาแล้วครับผม
จะลุยน้องป่าต่อ
<laughs> จัดเลยจัดเลยคุณครับกำลัง ก้อยปลาครับต้มส้มปลาตึกแห
ป่าก็จะเสียดายให้อีเลียนเน่า
แต่หมูนี่นะมันบ่สุก
เอาโอ้น้ำมันฮ้อนน้ำเหลือหน่อย
อ่านใหม่ๆนะ
ย้ำได้ล่ะ
กูเลยกูดากบ่ได้ติ๊กดินเลยเนาะมึง
ใหม่ๆนะ
การ
เดี๋ยวก็น้ำแข็งเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ดี
กูใจนี่บอกหัวกำเนิดเนื้อหาเงิน
นายไปกินเฮ็ด หวานแท้
เสิร์ฟเลยนั่นละ จัดให้สายลุยนะครับผมจัดเอาเลยเองเลย
ดึบๆจังไง เย็นห้องเรื่องคงแล้วยิน
นี่ด่างดำสีดำดีละ
น้องไงเลยเหรอ มองอยู่นะ
โอ้ยถุงมันเลยละ
โอ้ยนี่เดี๋ยวอยู่นี่
ครับคุณแม่เชฟไซครับผมพูดนี่ <laughs> ลืม <laughs> โอ้นี่ครับเมนูอีสานบ้านนา
อย่างโอ้ใส่เห็ดพร้อม
หมดทุกอย่างที่ขวางหน้า
นี่ครับน้ำยานางครับผม มีเห็ดบดพร้อม มีหลอกอีไล่เห็ดบด
หน่อยยังว่าโอ้ยคือหลายเมนูแท้เนาะก็มาคือฮอดบ้านเถอะว่าซั่นหน่อยโทรมาพอดีมาหั่น
<laughs>
โอ้เฮงได้น้อว่าซั่น ตกลงสิไปมื้อใดย้ายมื้ออื่นสิดอก
นี่ครับ ต้มส้มปลากระแยงครับผม สูตรเซฟนะครับนี่ก้อยปลากับสูตรเซฟ โอ้ได้การครับผม โอ้สูตร เต็มสูตรเลยครับมื้อนี้
เนี่ย งานบ่
โอ้ได้การได้การ นัวนัวเนาะ หมกเลย
มุกลงมา มุกนะ
หมกจะไก่เครื่องพุ่นละผมมักอยู่ตอนหอมดีนะ หอมเหมือนมดสมมดแดงพร้อม ได้การได้ครับ นี่ครับบ่าวอาวจิมกครับผม โอ้นี่ครับ
พวกนี้พี่น้องเอ้ยเป็นแต่แซ่บคักอีหลี
สูตร
เอเล่
เล่เล่อยู่แกงโจดแบบบ้านๆนะคะ
นี่ครับ
นานๆได้กินปีละครั้งนะคะ แบบนี้
สุดยอดเมนูอีสานบ้านเฮาเลยครับ
หากินยากนะคะ
จัดมาจัดมาเพราะ
มื้อนั้นเนาะบอกได้แมงกอกมา
เอาคือว่าเอาว่าเกิดไม่
แห้งเมียขุดจีแห้งสิคักครับผม
เรียกหน่อย เอาเสียก้อยปลาทุกหรอ
แมงกอกไข่มีตุ๋ยใหญ่เนาะ
อ้าว ไอ้ยายสีซ้ำเจ้าผัวยายสีกินแต่ปกติก็ได้อยู่ได้เหมือนกันได้อยู่
นี่ครับเมนู
แม่ก็กินได้ยาย
บ้านเฮาครับผม
มาแต่น้ำเจ้า
อีสานแนวแซ่บ
มันเหลือผู้นึง เจ้าไปเจ้ามาอย่างน่ะ ป้าดมาขาดเสียมามามา
โอ้ต้มส้มปลาแกงนอโจด
เอามาขาด
คักๆครับผมเมนูอีสานบ้านเฮามื้อนี้ คักๆเลย
ปลาตุ่มปลาเพราะต้มปลา
แม่จวดขาดบ่ได้ครับผม <laughs> เหมือนเดิม จวดคือเก่าแหละครับ
เขาคือบอกจ่ามาจกที่เขาจุ ไม่หรอครับ
ครับผม
อีสานบ้านของเฮาแซ่บเด้อ
เอาไปต้มปลา
พี่จางว่าสารที่ตลาด
โอ้ใบ ก้อยเนาะ
ตูมบ่
นี่เขามาขายเนื้ออยู่หน้าโรงเรียน น้ำเลี้ยง
โอ้ซาวังบ่
งัวบ่ค่อยอันนี้หรอกงัวบ่เขาว่าไม่ได้งัวอันนั้น
เนื้อซาวังบ่
พอแล้วก็ อุดหนุนเพิ่น <laughs> บ่แม่นถึงอยากกินอยู่ดอกก้อยแลงก้อยแลงเขาเอิ้น
อ๋อทำไมล่ะบ่มีหม้องนั่งมั้งอ่ะ
นี่แหละกินอิหยัง
ได้อยู่
เออ
เอาเข้ามาเพียเสียเพีย
ชอบเห็นไหมตั้งไหนนั่งเห็นไหม
แก้วข่อยบัดนี้ไทย
เจ้าตัวแกห้อง
บ่ระเบิดไทยของโต เอาอีอยู่บ่
มันก็ดีสวยอยู่
บ่แม่นแม่ ไปนั่งข้างหน้าบ่ได้มั่วกินกันตัว มันบังจอ
เอาไปมาปลาไป
อืม
เอายืนตัวไปนั่งข้างหน้ามันไม่ยังได้
อืม
เจ้ามั่วกินอยู่
เอาต้มปลาไหมเอาไปแม่
อืม
เอ้ยเอามั่วอยู่ดอก
อืมอืม
ไปกินกันด้วยกันเลย
สร้างใช้ยาดีมองเลย
ไปนั่งจ่าจอมันก็บังดูเนาะ
หนัก
เอา
เอา
เ
ยืน
หยับ
สีย
ตัว
ไปนะเอาหยับไปพุ่นเนาะ
ตุ้มมากินน้ำหอมแบบนี้ตัว
เมื่อใดก็ฮ้อน
สาวนี้มันอย่างเงี้ย
ว่ามันกินกับครอบครัวมันเป็นว่า
แห้งใส่
สาวนี้มันอย่างเงี้ย
หยังก็บ่ได้ต้องใส่เสียบักกะแรงฮ้อนซะเหลือเกินเลขก็บ่ถือ
ยังไม่ถือได้กี่เดียวตัวเนี่ย
มาถึงว่านี่ว่าหนาถึงโตเลย
เอายาตู้เขาอีกแม่ เอาพระเขาออกแม่ยับประมาหากันอยู่ไหม บ่แต่เล่น
มือยับเลย
ออกเขาก็เลยว่า
เห็นอยู่ บ้านอาเขาของผมก็
เอาเงินไปอ่าน
เขาอยู่ที่บ้านเขาอยู่ที่ไหนครับผม
เอาว่านั่งเนี่ย
โอ้ยนางหมอเลย
ให้บังหน้าจอป่ะ
นั่งหมอนี่นี่
โคตรห่อนๆดิ
นะครับ หม่ำไข่ปลาครับผม
ต้นหอนพ่อผู้เมาไว้ว่าบ่เนาะ
ที่มึงครับหม่ำไข่ปลา เด็ดอยู่ดิ
นอนพ่อผู้เมา
แม่ว่ากิน
เนาะ
อร่อยเปล่า
เนาะ
เราไหม
โอ้ยกูไหนยับไป
เอาไปเกี่ยวขึ้นนางไก่เถอะ
ใช่
เอาอันตามที่นั่ง
ผมขอมีอะไรอย่างเงี้ยผมไป
เดินอีกเนี่ยอ่ะ
มานั่งทางนี้ว่ะ
บางจอก
ยับเข้ามาเลย
อ่านก็คือ
มาไปซื้อ จะตีเข้ามาจะตีเข้ามาต้องมาอยู่เลย ว่าจะตีเข้ามาต้องมา
มีสามขวดเราคนนี้ค่อยว่ะ
ตายได้ เอาคนนี้บ่พอ
ไปมันลืมไปห้ามันบ่
ว่าอยู่อร่อยสร้าง เออ
เดี๋ยวทำขวดบ่พอหวานน้องหวานบ่พอ250พอดี เพิ่มอีก9 บาท
จำเงินนะ
งับเขามาอีกเนี่ย
แดงครับ
ไปจะได้รถเจ้าเด้อ
สีขาวดำไป
แต่คนมัก
คนสะอาดเนี่ย
เอาตักส้มปลามาทางไหนใช่ไหมเนาะ ไปไทย
ต้มปลา
เพิ่นถึงอยู่หรอก
ไอ้ตู้จะกิน
กินโลดบ่ยันได้ลื่นกินเขาหน่อย
อืม
ปลามั่ง
โอ้ยมันเย็นท่าน บรรยากาศ
โอ้ยมือนี่ของฮ้อนเบิดมือ
ห่อนมือกันหรอก
โอ้ฮ้อน
ดีดีเนาะเงี้ยผมไม่
ทางอื่นเขาโหลดอัน ฝนตกได้กินต้มอึ่งยาวๆเนาะไทยเฮาบ่ได้กิน
นั่งไว้
ครับมันฝนไปทางสมเด็จไปสกลนะ
บ่แม่นเฮาเลี้ยงน้ำอันนี้บ่
เอานะ
เขาเจ้าอัน
เออเขาเฮ็ดสะพานอยู่
สดในน้ำต้มปลามันสิติดใจได้หั่น
อืม
โอ้โหอยู่ดอกคุณน่ะเขียวอึ้งทึ่งอยู่
หัวกับไห้ละเมิน
ที่เด็ดเลยครับต้มส้มปลากระแยง
สองอย่างบ่หัวกันไหน
แต่ไม่เพี้ยนว่ากินอึ่งเมาเนาะ
อายุบ่ตาลอันตั้งแต่ปูเบิดนะแม่
แม่เขาปล่อยอิสระคักเนาะ อยู่เฮียนไผก็น่าเฮียนปลูกไว้เป็นไม้ประดับเบิด
ต้น
อยากกินมัน
มันแก้เบาหวานพวกนี้
เออแก้
อยากกินมันไปเด็ดมาหรอเจ้
บ่เอา
โรคซึมเศร้าโรคเครียดโรคอะไรละ
อันนี้ บ้านนี้ไม่เงิน ไอ้เหี้ยก้นอ้วนเป็นโรคเบาหวานเนี่ยบ่เป็น
แม่นโยแกโรคเบาหวานเด้อ
เราเอา หัวเราหยอดใส่น้ำให้ ใส่น้ำมันกินนี่
อืม
น้ำมันได้บัง
แกใส่อยู่บ่
ผู้ข่อยใส่ไปใส่เนาะมันยังไปใส่
ว่าคือแก
หัวซุ่มบ่เป็นเป็นมันเป็นเนาะ
แกงใส่ก็บ่เป็นหยังดอก
ก็เป็นยังดอกเขาทำเป็นพักกันละ
แกงตูดมันมาใส่อีกมันก็
แกงเนาะก็มันยังเชื่อมันเชื่อเลี้ยงว่ากับมันตายจริง
ถ้ากันหัวหลอก
เอาอยู่เบิดมืออยู่แต่มันว่า
ตัวเมืองบีนี่
เรื่องมันเมาเนาะอันนี้เนาะ ดิบเผื่อบ่ได้ซื้อเพิ่น
โอ้ยดีไหม
อ๋อก็เย็นค่ะแต่
เย็นบ่เย็นก็หอนหนาวหมูใส่สุดนี่แล้ว
โอ้มันเป็นตัวคักมันมืดมากไปทั้ง
ยังอีตุ้งจำนะ
จุ่มไข่ปลาแซ่บแซ่บ
นะครับ
แซ่บมา
ซื้อมาถึงต้มจำนะ
เอาไป
หาเราก็เทียม
เขาบอกให้กินเขาว่ากิน
ท่านได้กินเขาอยู่
เทียมมา
เอาเป็นหยังแกงเท้าทิ่มเหนียวใบมันเขียว
เอาเท่าเป็นต้นป่าแล้วเนี่ย
มันอยากกำกับคุยเอามันกับหูเอาที่ละ
ยำกินนู่นเหรอผมบอกปุ้มว่าเดี๋ยว
โอ้ย
มองมาคัก
นอนข้าน
เอาให้บุญจากไหนน่ากินไม่ซื้อมาฝาก
มันสื่อหยังนะ
ตัวไหม
ตัวนะ
เออไอ้เรื่อยๆนึง
ปลาแง่งตุ้มมันตัวหามัน
ซื้อคือกันซื้อให้ยายแกแกง
อันนี้ร้านซื้อมาให้กินเนาะ
ว่า
ไม่กินหอดหน้าไม่เห็น
พอสื่ออยู่ครับในการ
เพื่อเราจะเอาตักไปให้ขาพระเขา
ตักแบ่งนะครับ
ตักเท่านี้
เอาใส่หนึ่ง
แซ่บอยู่สุก
แซ่บอยู่
นี่กี่เพลงคักเลยนี่ดอกผม
แม่น
นัวลึกขึ้น นัวลึก
มันบอกย่ำอีกว่าสั่นขึ้นเอาอีก
ให้หมูเขาเนี่ย
แทนที่กูสิเบิดจักพันกว่าบาทสัตว์เอาเบิด4,000เกือบ5,000ซื้อหวย
ผู้เดียวจาน
เบิด12,000
เนาะสองจาน
ซื้อหลายแล้วจักสิได้บิน โอ้ยกูเงิน
เมนูสุดยอดเลยครับมื้อนี้แซ่บ
น่าจะแซ่บ
ๆน่าจะแซ่บครับผม
มีหมกมาอีกอยู่
นี่ดิหมุก
บ่าวเป็นหมกก้อยมากแบบนี้ครับผม
ก็โอ้
สูตรไหม
ลูกเอา
คน
กระเทียม
ได้แล้วเทียมหมดเทียม
โอ้ยเบิดโดด
ครับผู้ใดอยู่ทางไกล
อันนี้มุกแล้วนี่
เห็นคลิปนี้คิดฮอดบ้านเลยครับผม
เอาไปมึงดู
แล้วแจงโจทย์แจงกันเนาะ
ลิ้นไหมเอาหุ่นนั่งหุ่น
พี่มานั่งพี่นั่งพี่ละ
พี่นั่งเลยนั่งเลยบ่อัน
มองมันนี่ให้มาสิมา
ไอ้อ่านเนี่ยไอ้
นี่หนึ่งนี่ถุงมันยังเข้ม น้ำมันค้างนี่
แกงโจทย์ที่แซ่บดีครับผม
แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง
นัวคักนัวแน่
นัวลึก
ผมว่าใครนี่
ก้อยปลาปะทะกับแกงโจทย์
ส้มปลา
กินอันใดสิ
เอ้ยกินอันใด
นี่ว่าหน่อยผมมาปิ้งในการนะครับผมว่าก่อน
ส้มไข่ปลาอีกต่างหาก
อืม
มีความหน่อยเหรอ มีความหน่อย
กินคำหน่อยเด้อ
มันย่านได้ลื่น
เอานี่ออกเองแก้วไป
บ่ย่านได้ยินกินนะกิน แต่ว่าเราย่านได้ลื่น
โอ้โอ้เปลี่ยนเขากลับได้หอย
กับแกล้มสู้ตายเอิ้นเบียร์สู้ตาย
เอิ้นคนกินเขาวจากซ่าจังหน่อย ไปเอิ้นกินเรานี่เลี้ยนคน
บ่ทันหมู่
วางขนาดไปกินมันหลายคนย่านบ่ทันเหมือนกัน
เอากินเอากินเอา
ย่านมาทันหมู่คือหยังนี่ตัว นิสัยดีดีตัว
เอาไว้จักหน่อยพุ่นนะ
แบ่งให้เขาก็ได้ตัว
ถ้วยไอ้แหล่เพิ่นมีตั้งแต่โจมมื้อนะน้ำเบิด
เอาเย็นแหลกินผู้เดียวเนาะ หยิบเจละตอนนี้ไม่เย็นแล้วว่าให้กูอยู่
ยันเบิดคือวัน
ยันเบิดกัน
หยิบแต่ตอน
มันก็แซ่บอีว่ามันขายอยู่อย่างหนึงอีดอกก็ครบอยู่ขาดกุจี
กินนู่นนี่กุจี
แล้วก็มี
เอาสรุปแล้วบุญบั้งไฟบ้านเฮาได้ไปนี่
วันที่ 20
20เดือนนี้บ่
แห่21มีอีแหล่120
เช้าให้โรงพยาบาล
อีกหน่อยเช้า
มันมาใหม่บัดร้อย
เย็นนี่
อืม
หมักมันเนาะ
เอามามันได้ใบ
มันงะ
ได้ใบขนาดนี้ได้มักแห้ง
เนื้อกับมันเมื่อย